การแข่งขันเรือนะคะ เรือหางยาวนะคะ อยู่ที่ Tonbridge Castle นะคะ ที่มีเทศกาลแข่งเรือ เราจะมาดูจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ FC ดูเวลา เรือเขามาเนาะ ทางนู้นนะที่จุดตรงสะพานเมื่อกี้นะคะ ก็จะมาเริ่มต้นตรงนี้นะคะ จุดนี้นะคะ ข้างในนี้มีอะไรเนาะ เอาคนมาปิกนิก นี่ค่ะ FC คนมานั่งเล่นปิกนิกกันนะคะ ข้างบนนี้นะคะ นี่ Tonbridge Castle นี่ เก่าแก่มากเลยนะคะ ท้องฟ้าบรรยากาศ ดีดีวันนี้ คนก็มานั่งเล่น ดูการแข่งขันเรือนะคะ จุดตรงนี้นี่ ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ รอลงเรือนะคะ เตรียมตัวนะคะ ทีมอื่นขึ้นมาแล้วทีมต่อไปนะคะนี่อีเวนต์ นี่ทีมเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาแล้ว ทีมต่อไป sorry <laughs> โอ้ เอ้ <laughs> ว้าว อันนี้ทีมอะไรเนาะนี่เนาะ เอ้ย ทีมต่อไปนะคะ ทีมต่อไป นี่เขากำลังประชุมกันนะคะ วู้ฮู้ ได้ยินไหมคะ เสียง เฮ้ย Well done, well done. <laughs> Wow, very powerful.
ทีมนี้ขึ้นมาละ เขาทำเพื่อหาเงิน charity นะคะ นี่ทีมใหม่กำลังเตรียมตัวนะคะ เย้ Good luck. Good luck, good luck. โอ้ <laughs> จะเดินดูตรงจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ FC อันนี้ก็คือกลางนี้ อันนี้ตรงกลางสะพานเลยนะคะ กล้องนักกล้องมืออาชีพนะคะ มืออาชีพนะคะ นี่นะคะ That's all right. ทีมที่ลงไปแล้วนะคะ ไปแล้ว Very close, everyone. Do do do. Woo, woo. Number one or number two? Number one. Oh, number two. <coughs> Oh, <coughs> ก็ very close. มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เอ๊ะ สนุกกันใหญ่ นี่เราก็ช่วย charity ซื้อตั๋วนะคะ เผื่อจะได้โชคนะคะ ก็คงจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ FC นะคะ เนี่ยนะคะก็ช่วย charity ไปนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ วันนี้หวังว่าท่านจะ enjoy กับการเสนอของมณฑาเรือนไทยนะคะ เราจะจัด กิจกรรมต่างๆ แล้วก็จะถ่ายให้ FC ดูนะคะ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย